เฮ้ย นิชาทำไมคึกจังคะ
เฮ้ยมัมมี่ เฮ้ยมัมมี่คนใหม่นะเผื่อ
ฮะ นิชาทำไมคึกจังคะ
นิชามัมมี่คนไหนนิชาบอกลุงบอยหน่อยดิ บอกอาบอยหน่อยดิ
เออ
มัมมี่ชื่ออะไร
บอกเฮียบอยหน่อยสิ
มัมมี่ชื่อ มัมมี่ชื่อเนิร์ดเหรอ
เออ
อ๋อ
บอกเฮียบอยหน่อยดิฮะ
อืมไป
เออ
ต่อไปไปกินอะไร กินข้าวไหมกินปะ กินไปซะ อืม
เล่นตีปั้นหมดแล้ว
กินปั้นใช่ไหมเนี่ย
ตีปั้นก็ได้ เฮ้ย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  ตีปั้นไงโดนมันตีอะครับพี่น้อง พี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย นิชาทำไมคึกจังคะ ฮะ ทำไมคึกจังคะนิชา
ดาบครับผม
ฮะ ทำไมลูกคึกจังคะ
คูณไปอ่ะครับผม
ไม่ตีก็ได้นะจริงๆอ่ะไม่ได้กดเหมือนกัน
ไม่ต้องกดทับเลย
อ่ะพิษให้แล้วตีต่อด้วย
คูณไปอ่ะ
เอ๊ะโดนอะไรอ่ะ
คูณไป ว่าแตกไม่ได้กดทับป่ะ
อ่อนแอ
ปานไม่ออกคือแตกเลยเอาลายเขียวหมดด้วยเอาเลย
อ้าว
นี่เป็นลายเขียวเป็นวันละ
ตึงเกินว่ะ ตามก่อนตามเก็บงานด่าก่อน
โอ้ยสะท้อนดาบ
ว้าว โดนสะท้อนไปเน็ก
เราเล่นแบบไม่ต้องกดช็อตเลย
เอ้ย
ไม่ไหวแล้วลายเขียวหมดว่าอะไร
เฮ้ย เฮ้ยมันมีพิษด้วยทีมมันมีนินด้วยเหรอ
มีอ่ะไม่เห็นนะ
มีเหรอ
เดี๋ยว ไปไปพิษ
คิดอะไรอยู่ในบ้านกำลังวิ่งออกไป
อืม
เอ้ยวิ่งไปนั่นเลยเหรอเดี๋ยวตามไปรอหน่อย
คูณไปเอ้ยคูณไม่ออกปาไม่ออกอ่ะคูณใหม่ ปาไม่ออกคูณใหม่
เฮ้ยทำไมผมติดบัฟหัวปินคนเดียวอ่ะ
เอ้ยไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้วกระหนกข้างหลังกระหนกข้างหลังกระหนกข้างหลัง
ลาย ลายเขียว ลายเขียว ตี ตีไม่ลงเลย ก็กดปลาเขียวพอดีอะครับผม
เฮ้ยอยู่ข้างนอกนี่ไอ้บอยโดนลุมตายห่าไปละ
วาย แม่งหันมาตายเลยอะ
อ่อนเลยวะ อ่อนเลยวะ
ธรรมดาบอยบอกธรรมดา
แม่งเอ้ย
ปกติ
มันตีแล้วแตกไปเลย
อ่อนปกติบอยบอก โอ้โหค้างอีกไอ้ห่าเอ้ ย
โอ้ดูแม่ดิดูแม่เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย พี่จะวิ่งมาตีอย่างนี้ไม่ได้
ไม่เนี่ยวิ่ง
อุ้ยแม่ง
คูณ
เยอรมันน้อยน่าจะกดไว้มาด้วยนะเนี่ย
พิษ พิษเรียบร้อย
ปานออกนี่
เรื่องครับเราไม่จดอะครับผม
กด
รักมันแพงอะครับตอนนี้
ทำไม
โอเคผมแดงหมดนะครับ
กดยาฟูแต่ไม่กดช็อกอะตึงไหมล่ะ
อืม
คิดยังไง
ใช่ ใครเหมือนผมบ้าง มีใครเหมือนผมบ้างเนี่ย
ยาแก้ยังไม่มีตังค์ปัญญาซื้อกดเลยเนี่ย <laughs> ติด debuff กินเต็มหัวเลย
โอ้
เฮ้ยสหายหมดนะ
แดงหมดแดงหมดแดงหมดทำแดงอยู่นะครับ
ไม่ได้ใช้แดงนี้
คูณไปเลยเอา ทีละรอบพิษอีกรอบคูณหายเอา
มีคนทักมาบอกว่าอุ้ยเซตดีที่ตามหาอยู่นี่นี่เองนั่นแน่
จะดีอะไร
เซตดีโนผมว่ามาจัดไปนะครับ
จัดดิ
แยกเซต4-5เอามาเลยเอาไปเลย
เล่นตัวอื่นดีกว่าไหม
ตัวมีเล่นตั้งเยอะ
ชนปั๊บพินเข้าไปแบบตีใครไม่ตายเลยนะ
โอ้โหเต็มหัวเลยเฮดคอม
บัฟมันโคตรนานเลย debuff มันอะ
ใช่มันต้องกดแก้ออกไม่งั้นเรา damage หายเกาะเราหาย
ทำแดงกันในบ้านละ
แดงหมดนะแดงหมดนะ
โอ้สัตว์แก้ก็ได้ว่าไอ้เหี้ย
เออมันต้องแก้ออกอะไม่งั้นมันนานเกินไปอะ
รำคาญละ โดนไปอยู่ดี สุดรอ
เฮ้ยระยายไม่ใช่หมูนะบอกให้นะ
เฮ้ย ทำไมวันนี้ยิงโดนนะปกติยิงไม่โดนนะ ตัวนี้
เพื่อนรักไม่ไปลงดันเขียวดิยิงให้โดนหน่อยดิ
เฮ้ย งอนว่ะ
<chuckles>
งอนเพื่อนเฉย
โอ้ยแตกก่อนมา ไม่มา
ไอ้บอยงอนเพื่อนเฉย
กำลังจะแดงเลย
ไปเกิดบ้านหน่อยเกิดบ้านหน่อยมันเอาหมออยู่นะตัวหนึ่ง
เก็บหมดเลยกระหนกเก็บหมอหมดแล้ว
เฮ้ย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 โอ้เรียบร้อยแม่กูล่วงไปแล้ว
เฮ้ย เอาไปมึงอย่าทำ
ตี 2,000ไม่กดช็อคตีดาบเข้า2,000ไว้
โอ้โดนล็อก
เฮ้ยบวก 12บวก12ยัดพร้อม
เออ
วิ่งไป วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปเข้าบ้านไป
โอ้ยลากปานเต็มหัวมาตอบผมเลยว่ะตั้งแต่ผมเห็นตั้งแต่อยู่บันไดอ่ะมันยืนต่อหน้าปุ๊บผมแตกเลย
เซตบวกอะไรวะไม่ได้ส่อง
อืม
ไม่กระหนกไม่หยุดเลยวะ
อืมอุ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยปั๊มไม่ทันถ้าไม่กดไอ้นั่นเลือด
เฮ้ยไม่ไหวเหรอ
ปั๊มไม่ทันขนาดนั้นเลย
ต้องให้เข้าไปช่วยเหรอเนี่ย
ไม่ผมตีไป30,000แต่ว่ามันตีมา19,000มันปั๊มเลือดไม่ทันได้ไงวะ
เดี๋ยวกดเกิดหมอให้กดเกิดหมอให้
เออ ตายละ วาย
วายวายวาย
ไม่กดช็อปมามันเสียเปรียบเขาชิบหายเลย อีกแล้วว้าว คนแดงเขามีช็อปมาด้วยว้าวเลย ล่วงอย่างง่าย
โอ้โห
เออ
กดแก้เดี๋ยวผิดซ้ำเดี๋ยวผิดซ้ำเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
อืม หายกระหนกตีหมอยแล้ว
<laughs> ใครบอกเกิดหมอริมแล้วไม่อยากเกิดหมอริมนี่
อืม
สหายหมดเลยดิ
จะโดนไปไหนอ่ะ
กูยิงดาบสะท้อนอีก้แล้วเย็ดแม่
เฮ ย เฮ้ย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 ผิดแล้วนิ้ว
อืม
ไม่ทัน
ไม่อยากยิงเลย
ผมเพิ่งเห็นนี่แหละ โดนลุมว่ะ ปั๊มเลือดไม่ทันจริงๆถ้าไม่กดช็อป
ธรรมดา อ่อนแอเด้
มันกลัวพินในจิมมากเลยนะไอ้พวก นี้
ตีไม่ตายอ่ะ
อย่าฟูเล่นได้ตั้งแต่ช็อปผมไม่โกรธนะครับผมอะไรเงี้ย
มึง ไม่ใช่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 
นั่งนั่งนั่งดินั่งดินั่งดิโอ้โหไม่
มันไม่นั่งอ่ะเด้เขาวิ่งอ่ะเด้
เป๊ะฟกหงาย
<laughs> ผิดไว้ทำต่อด้วยนี่ไง นี่ฮะทำต่อด้วย
ไม่
เข้าบ้านไปแล้วใช่ไหม
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไม่มีนี่หว่า
อืมถ้า
ใส่หลอดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอาโดนช้อนตายเอาโดนช้อนตายเอาตีหมอแตก
จะมาตี จะ
เตะแตก
จะไม่ตีนินอย่างนี้ไม่ได้
ไปโดน ข้างหลัง โดนต่อข้างหลัง
ไอสัตว์ไม่มีใครเล่นกับกูเลย
ไม่เล่นนะ ไม่เล่น
เรียบร้อยแม่กูล่วงไปละ
นี่ โอเค
มันมี มันมีคนไหนวะกูสงสัยหลัง
<laughs> กูสงสัยเหรอ สงสัยเฮียอะไรบอย
เรียกแต่มามี่อะเรียกชื่อมามี่ดีอยากรู้มามี่คนไหน พอดีพ่อเน็กมีแม่หลายคน
นั่นแหละ
<laughs> ลำบากเลยทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยนี่
เลยบอกให้ลูกเรียกมามี่มามี่แน่นอนเลย
วิ่งเร็วจะวิ่งวนมารอบที่3แล้วคิดดูดิ ไม่ตายสักที
อืม
วิ่งเร็วจะวนมารอบที่3แล้ว
มันไม่มีแดงก็ยังตีล่วงอ่ะบอย
เฮ้ยผมช่วยยิงเปล่า
ดาบ ดาบไก่กาโดน25ก็ยังหงายเลย อย่าเอาคลิปนี้ไปลงเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราดูถูกคน
ผิดแล้วนิ้วยิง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 เออ ยิงยิงยิง
เดี๋ยวก็จะหาว่าเราดูถูกเขาเกินไป
โอ้ ยวิ่งเร็วจะวนมารอบที่ 3แล้วนะ
ชอบก็ยังไม่กดอ่ะ มันมาเอาไป
ตีเก็บแก้วนะ
ส่งเข้าไป
เดี๋ยวแก้วกัน
เนี่ย
เอาไปเอาไปบอยยิง
ว้ายว้าย
ดกหรือกระดกหรือใครครับนั่น
อุ๊บเรียบร้อย
นั่นที่ตีตัวนู้นไปปานเต็มหัวแต่พี่แตกไอ้เจ้ามันน้อย
ผมติดปรสิตดิ
เออทำไมค่าสกอร์ไม่ขึ้นวะเป็นมดงานพิษอย่างเดียวเลยวะ แย่วะ กูยืนใกล้ๆแม่แล้วกัน
กูสะท้อนอีกแล้วเหี้ย
เห็นละ
เอ้าสะท้อนอีกแล้ว
ทอง
เฮ้ยไอเน็กล่วงไหมเรียบร้อยไอเน็กล่วง <laughs>
ล่วงครับล่วง อืม นอกสุดที่เอาไปทำไมเฮ้ยชาที่ทำมันเสียงคนทุกวันป่ะปะ
อยู่ใกล้ๆแม่ดีกว่า
ใครจะสู้ได้ล่ะครับของยาฟูคนหนึ่งมีท็อปคนหนึ่ง
อยู่ใกล้ๆแม่ดีกว่า
เราไม่มีเราก็เล่นได้แค่นี้แหละ เราต้องอ่อนให้เขาหน่อย
ดูสิ ดูสิว่าภาคไม่พูดอะไรเลยอะ
เออตั้งใจอยู่
กำลังกัดฟัน จะตบเรามาน้อยยังไงอะ
ซอยปั้น
ซอยปั้นไง กูไม่พลาดซอยปั้นไง
กูไม่ยิงแล้วดาบ
ไม่ยิงก็
กลัวทำไมเนี่ยก็คูณไปเนี่ยเห็นไหมน่ะ
ล่วงสิครับ เออตีไปดีเห็นไหม
เออเออ
ดูของกิวเป็นตัวอย่างดิ
เออโอ้หนักแตกก่อนโดนสามตัว อ้าว ตรงดูของเกียวตัวอย่างวิ่งใส่หมด อ้าวบอยทำไมไม่ตีมาดู
ขอหมอหน่อยดิขอหมอหน่อย
หมอในบ้านไม่ใช่เหรอ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
หมอในบ้านเลยครับ
ตรงประตูนั่นแหละ เอายิงดิบอย
ประตูไหนวะ
ตายเหรอ
ตายดิโดนลุม
ตูอยู่นรก โดน
ไม่หมายถึงหมออ่ะ
โดนตีนตีตาย
โอเคเกิดละเกิดละเกิดละ
โดนตีนตีตาย
เฮ้ย
ดาบไปแล้วดาบตบนิ้วร่วง
หมอมีดาบเข้าไป ดาบเข้าไป
เอ้า อะไรอ่ะอะไรอย่างนี้ ถ้าไม่อยู่กันให้ได้ร่วงเลย
เอ็นแน่
อันเน่ผมช่วยยิงเหรอเมื่อกี้อะ
เออ
นั่นเลย
บอยบอกไม่ให้เครดิตเลยว่ะบอยบอก
เขาตายแล้วเหอะ
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาตียังไง damage เกินเลือดไง
โอ้โหกูวิ่งหนีเลย โอ้ติดบวก12สามัคคีกันจัง
มาประมาณน้อยมาแล้วมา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 ทันมาแล้ว อะไรวิ่งเข้ามาตี skill ธรรมดาอะไรวะเนี่ย
โดนอยู่ดีอะครับลูกพี่ ลูกพี่โดนอยู่ดีอะครับลูกพี่
เออฟาดไปไกล
มันปั๊มไม่ขึ้นนะ
ๆเอาแต่ใครจะสะท้อนไงก่อนเนาะเอาวะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
เดี๋ยวต้องไปแลกไอ้หนูอะ
เฮ้ย แม่ทัพหรอแม่ทัพหรอ ไม่ท็อปแล้วไงอ่ะไม่ท็อปแล้วไงอ่ะ
กนกบอก
จับฟาดแตกหมดอ่ะเอ้า
กนกบอกผมเกิดผิดครับ วิ่งเข้าไปในบ้านแล้วเกิดนอกแต่วิ่งเข้าบ้านแล้วสงสัยเกิดผิดจะเกิดข้างในทำแดง
เออเป้เขาสับเป้ไปไกลอ่ะเป้เออ
เอา เอาพิดให้ละทำต่อด้วย
เก็บไม่ทันแล้วล่ะ แดงหมดแล้วอ่ะ ไงดีอ่ะครับผม ฟาดไปก็ได้อ่ะแดงหมดนะมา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 
เอาเลย
ฟาดไปอีกอ่ะ
วิ่งเร็วตีปั้นเรือเอ้าล่วงเป็นไงอะ
เอาสะท้อน
digital footprint
เออไรกลับไปเก็บไอ้นั่นเดี๋ยวแล้วทำแดงอยู่แล้ว
digital footprint ต้องยืนข้างเนี่ยดิสุดหล่อผมมาดิ เฮ้ยเฮ้ยไปไหนไปไหนไปไหนคิดว่าไอ้บอยมันจะช่วยได้เหรอมันจะช่วยแม่ได้เหรอ
เออ
ฮะ
ช่วยได้ไม่ได้ก็ตอนนัวก็ ยืนประกบ แม่อย่างเดียวนะครับ
ไอ้บอยมันไม่ช่วยให้แม่ยิง ตายนะ แต่นินน่ะมันช่วยนะ นี่ไงเห็นไหมบอกแล้ว
ไม่เห็นจะช่วยเลย
บอกพิษแล้วไงมันวิ่งไปข้างหลังอ่ะ
ไม่จะช่วย
โอ้ยแตกว่ะโอ้โห
นิว
โดนนะ เต็มเต็มเลยครับผม เก็บหมอ
วิ่งเร็วหมดแล้วใช่ไหมครับ
หมดเลย
วิ่งเร็วหมดแล้วใช่ไหมครับ วิ่งเร็วหมดแล้วใช่ไหมครับ
คูณไป
เรียบร้อยเรียบร้อย
เอาหมอออกมาจะทำแดง
ไม่เอาไม่ทำไม่ทำ ไม่ทำไม่ทำ
หมดจะทำนะครับ หมดจะทำนะครับผม
เอ้ยด่าเข้าไปแล้วสนุกก็เข้าไปด้วย เอ้ยเรียบร้อย
คูณไปเรียบร้อยโอ้ ไม่สลับคุมด้วย โอ้โห
โอ้โห
กำมันน้อยจะเล่นเชิงกำมันน้อยจะเล่นเชิง
คิดซ้ำเลยก็ได้ ให้กูรู้ว่ามึงมาโคไว้มาโคแค่ไว้ คิดซ้ำเลยก็ได้
ตายแล้ว ท่านกวางมันทำไม คนอื่นตีไม่ลงเลยวะ
ได้แต่พิษอย่างเดียว
นะกำมันน้อยกำมันน้อย
คิดซ้ำเลยก็ได้
หมายแตกหมด
เข้าไปมันพิษเข้าไปละติดพิษเข้าไปละจัดการเองด้วย อ้าว พี่ออกมาให้ฆ่าอีกรอบเหรอครับ
เอ้า
เออวิ่งเข้าไปดีๆไม่ชอบอ่ะออกมาให้ฆ่าอีกรอบอ่ะ
เอ้าเอ้า ดาบใครอะครับผมดาบใครอะครับผม
ไม่รู้ว่าผมฆ่าได้แน่นอนเลยถ้าสกอร์ผม27 นี่เดี๋ยวผมฆ่าได้
แปลก เวลาฆ่าได้ได้ไงอะ <laughs> ได้ได้ไงวิ่งมากำลังจะถึงแตกกัน
26อ่ะ